ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2565 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งชาวราศีมีนก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับดาวไปกองกันอยู่ในราศีธนูมากมายมหาศาลก็ส่งผลให้ชาวราศีธนูเนี่ยประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานในลักษณะต่างๆก็ถือว่ายินดีด้วยเรามาเริ่มกันเลยชาวราศีมีนนะครับจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพกัมมะ ที่แปลว่าการงานการกระทำความรับผิดชอบนะครับแน่นอนนะครับการที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยกลุ่มลัคนาเรามานะครับ1ปีนะครับจะย้ายในวันที่19เมษายนปี66นะนั่นก็หมายความว่าดาวพฤหัสยังคงกุมลัคนาสำหรับชาวราศีมีนส่งผลให้เป็นคนที่นะครับมีโอกาสในลักษณะต่างๆเข้ามาในชีวิตนะครับดาวพฤหัสกุมลัคนาผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูนะครับนะยิ่งทำตัวดีไม่ทำตัวออกแนวก้าวร้าวหรือเกเรเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมักจะรักใคร่เอ็นดูนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับก็คือมาจากเจ้าเรือนกัมมะนะครับกัมมะก็มาลักษณะของการทับลัคนาหรือกลุ่มลัคนาประมาณนี้นะครับส่งผลให้เราเองเนี่ยมีโอกาสเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานเกี่ยวเรื่องของโอกาสต่างๆนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานเนี่ยถือว่ามีโอกาสจะมีโชคดีเกี่ยวเรื่องของการงานเข้ามาในลักษณะต่างๆนะครับอันนี้ก็ถือนะครับว่ายินดีด้วยนะครับก็อยู่ที่ศักยภาพของเรานะครับว่าเราพอจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ในพื้นดวงเดิมของเราด้วยว่ามีดาวอะไรตั้งรับให้คุณให้โทษยังไงก็จะเป็นการบอกเหตุเฉพาะ ตนของคุณคนเดียว นะตอนนี้ดาวจรเนี่ยเดินถือว่าเดินดีมากนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดบังเอิญมีดาวพฤหัสบดีเป็นการกินี จรปีนี้นะครับก็จะส่งผลให้บางครั้งก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนะครับเครียดนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของความถูกต้อง นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเอาเปรียบนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของคุณธรรมอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งเราอาจจะได้ไม่เต็มนะครับคนที่เข้ามาคบหาเพื่อนฝูงคนที่มีปฏิสัมพันธ์บางทีไม่จริงใจเท่าไหร่นะถ้าบังเอิญปีนี้พฤหัสนะครับ เป็นการกินีนะครับแล้วก็จะส่งผลบางครั้งอาจจะเบื่องานเบื่อที่ทำงานนะครับด้วยดาว เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยไง นะครับพอกัมมะเป็นกาลกินีมาจากเจ้าเรือนการงานบางครั้งหน้าที่การงานเยอะนะครับหรือไม่ก็ถูกเอาเปรียบเรื่องของการงานเยอะบางทีจ้างเท่านี้ นะครับจ้าง100นะครับแต่ให้เราทำงานพันอย่างเงี้ยนะครับหรือบางทีจ้างให้เราทำงาน1อย่างนะครับแต่โหแต่พ่วงอื้อเลยนะเดี๋ยวให้ไปดูแผนกนู้นเดี๋ยวให้ไปดูแผนกนี้เงินก็ไม่ให้ให้เท่าเดิมอะไรเงี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยเหมือนเราถูกเอาเปรียบหรืออะไรประมาณนี้ก็เลยส่งผลให้ชาวราศีมีนบางท่านนะครับค่อนข้างจะยึดถือเกี่ยวในเรื่องของคุณธรรมเกี่ยวเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบเนี่ยบางครั้งก็จะส่งผลให้แบบเบื่อเซ็งกับวิถีชีวิตสำหรับคนที่มีดาวนะครับพฤหัสบดีเป็นกาลกินีนะจะเป็นลักษณะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็นโดยทั่วๆไปเป็นทักษะที่ดีเช่นเดชศรีมนตรีเนี่ยโอกาสต่างๆเกี่ยวเรื่องของงานเกี่ยวเรื่องของคุณเนี่ยเข้ามาโดยที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับบางครั้งได้เลื่อนตำแหน่งนะครับบางครั้งได้งานที่ดีได้งานที่ถูกใจอันนี้ก็อยู่ที่พื้นดวงแต่ละคนด้วยแต่เราดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าพฤหัสตรงนี้ให้คุณกับดวงชะตาสำหรับชาวราศีมีนนะครับ นะแล้วก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงเพราะว่าดาวพฤหัสบดีท่านเดินถอยหลัง นะก็เลยส่งผลให้บางครั้งไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดอย่างที่เราหวังติดติดขัดขัดนะไปซะทุกอย่างนะแต่ข่าวดีก็คือว่าหลังจากวันที่3นะครับธันวาเป็นต้นไป นะครับดาวพฤหัสเดินปกติแล้วนะครับก็จะส่งผลให้สิ่งที่ควรจะเป็นก็เป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยโอเคข้อดีก็คือเข้าฤกษ์ดีราชาฤกษ์เขาเรียกว่าฤกษ์สะดวกสบายนะฤกษ์ราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้เองนะแต่ข้อไม่ดีก็คือว่าบังเอิญเข้านวางไม่ค่อยดีนะครับเข้านวาง พิษนาคนะครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่21นะครับจะทำอะไรยังไงก็ต้องมีสติหน่อยเท่านั้นเองนะครับพอเวลานวางพิษเนี่ยส่งผลให้ดาวพฤหัสเนี่ยด่างพร้อยแค่นั้นเองนะต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์เองเนี่ย นะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์ เราจะเรียกว่าภพอรินะอริก็แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับในลักษณะต่างๆแต่สำหรับชาวราศีนะครับมีนเนี่ยนะครับไม่ค่อยที่จะ มีปัญหามากนักนะครับเพราะดาวที่เป็นอริเนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรกันนะเวลาเจออะไรยังไงเนี่ยเจอไม่หนักชาวราศีมีนเนี่ยเวลาเจออะไรจังๆเนี่ยจะไม่ค่อยหนักนะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนะจะไม่ค่อยหนักนะถ้าเอาตามภพเรือนเนี่ยไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับดาวพระอาทิตย์นะครับสถิตนะอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่15นะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนอรินะครับไปอยู่ในเรือนของสุภะนะครับคำว่าอริก็แปลว่าอุปสรรคนะครับสุภะก็แปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจูน ก็แสดงว่าเราอาจจะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าหาหัวหน้างาน นะครับในลักษณะต่างๆหรือเราอาจจะมีความขัดแย้งนะครับเกี่ยวเรื่องของการบริหารงานในลักษณะต่างๆก็ได้นะครับหรืออาจจะมีเรื่องจุกจุกจิกจิกนะครับทำให้เราไม่มีความสุขนะครับในที่ทำงาน นะหรือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวก็ได้นะครับการที่อริไปอยู่ในเรือนสุภะก็ทำให้เราไม่ค่อยที่จะ happy เท่าไหร่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ว่ามีดาวอะไรตั้งรับนะแน่นอนสำหรับชาวราศีมีนถ้ามีราหูตั้งรับอันนี้ไม่ค่อยมีความสุขหรอกเพราะว่าถ้าราหูท่านมาจากเจ้าเรือนวินาศนะถ้าคู่นี้เขาเป็นคู่แบบ ไม่ค่อยดีกันอยู่แล้วเขาเรียกเป็นคู่อิจฉาริษยาอยู่แล้วถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมของเราเองเนี่ยมีดาวราหูตั้งรับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เกิดช่วงประมาณปี18นะครับปีเถาะปี18เนี่ยอันนี้ก็จะโดนอยู่นะพอๆกันนะแต่ทีเนี้ยเป็นกาลีหรือไม่เป็นกาลกินีก็ว่ากันไปนะครับก็จะเป็นเรื่องราวทำให้บางทียุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะครับนะก็ต้องระมัดระวังก็ส่วนใหญ่อาจจะเกี่ยวเรื่องของการ อิจฉาริษยาอันนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับตอนที่อยู่ในราศีพิจิกนะ1 ถึง 3เข้านวางปุเอก อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ4 ถึง 15นะครับเข้าสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ความชำนาญการพิเศษนะครับวันที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่9ถึงวันที่12นะเราจะเข้านวังพิษณะเนี่ยไอ้ช่วงนี้จะเป็นเรื่องของความขัดแย้งนะถ้าเลี่ยงได้อะไรได้ก็เลี่ยงนะครับพยายามอย่าทำธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไงในช่วงนั้นนะวันที่13ถึงวันที่15ดีจะทำอะไรยังไงในช่วงนี้ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะพอเข้านวังปุ๊เอกนะต่อไปนะครับท่านก็จะย้ายเข้าไปนะครับในราศีธนูนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนอรินะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะนะก็ส่งผลให้บางครั้งอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเกี่ยวเรื่องของงานวิถีชีวิตความรับผิดชอบในลักษณะต่างๆนะแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะถ้าเราเป็นคนรู้ลึกรู้จริงหรือชำนาญการเนี่ยดาวพฤหัสที่กุมตรงนี้ให้คุณอยู่แล้วเพราะว่าดาวเจ้าเรือนนะครับกัมมะกุมรักพอดาวเจ้าเรือนอริไปก็คืออาจจะเป็นช่วงที่เราแก้ไขปัญหางานนู่นนี่นั่นนะครับในลักษณะต่างๆนะครับหรืองานที่คนอื่นทำไม่ได้เราทำได้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเข้าไปอยู่ในราศีธนูเนี่ยในวันที่16ถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 21:35 น. 16ถึง29เข้าฤทโทแห่งฤกษ์นะครับ เป็นฤกษ์ขอเนาะนะครับวันที่20ถึง22ให้ระมัดระวังหน่อยนะถ้าเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรยังไงช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะเข้านวังพิษนาคนะครับ30ถึง31ก็สบายแล้วเข้าสมโนแห่งฤกษ์แล้วเป็นฤกษ์ที่ดีนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วเวลาดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่ในเรื่องของการงานก็อาจจะมีเรื่องยุ่งๆเกี่ยวเรื่องของการงานแล้วเท่านั้นแหละแต่ก็สามารถผ่านไปได้เพราะดาวเจ้าเรือนเขาเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีท่านเป็นเกษตรนะยังไงก็เอาอยู่นะครับนะประมาณนี้นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระอังคารเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษ เราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะที่แปลว่ารายได้การเงินการทองอีภพเรือนนี่สุดยอดเลยเขาเรียกว่าดาวแห่งความสำเร็จ นะ ดาวแห่งความสำเร็จเราจะเรียกว่าสุภะที่แปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินของเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสหชาแสดงว่าเงินทองของเราจะเกิดจาก connection การติดต่อ การใช้สื่อให้เป็นประโยชน์นะครับนะเงินเนี่ยเกิดจากการสนิทสนมเงินเกิดจากการที่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับหรือทำอะไรที่ตอบโจทย์ความต้องการของสังคมนะครับก็จะส่งผลให้ชาวราศีมีนประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองได้เป็นอย่างดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งสุภะแปลว่าความสำเร็จสุภะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสหชาแสดงว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนคุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงยิ่งคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะระบือไกลเลยนะฮะไม่ว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับมักจะได้ในเรื่องของเครดิตนะครับนะคุณมีชื่อเสียงไปทางด้านไหนเขาก็จะมีการผลักดันให้เกียรตินะเพราะว่าคำว่าสุภาคสหชาติเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่แมทกันนะเพราะดาวเขาเล็งกันโดยธรรมชาติอยู่แล้ว นะครับทีเนี้ยดาวพระอังคารเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับก็ถือว่าเป็นโชคของราชาอันนี้ให้คุณแต่ว่าเป็นประด้วยนะก็แสดงว่าเราเองเนี่ยต้องทำอะไรที่มันสอดคล้องกับความต้องการของสังคมในลักษณะต่างๆถึงจะเกิดเป็นราชาโชคให้เรานะก็ถือว่าโอเคนะถือว่ายินดีด้วยนะครับและยิ่งดาวมฤตยูนะครับย้ายไปนะครับก็ถือว่าแจ่มนะครับดีงามในหลายๆอย่างนะก็ยินดีกับชาวราศีมีนนะครับที่คุณมีโอกาสที่จะได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากนะยิ่งคนที่ถ่ายเกี่ยวเรื่องของออนไลน์หรืออะไรประมาณนี้นะครับช่วงนี้ก็จะได้รับผลดีในลักษณะต่างๆแต่ถ้าเกิดท่านใด บังเอิญเสียเหลือเกินดาวพระอังคารคุณเป็นกาลกินีก็ต้องมีการวางแผนเรื่องการเงินดีๆเพราะดาวมฤตยู นะกับดาวราหูที่มาจากเจ้าเรือนวินาศเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินของเราพอดาวพระอังคารเป็นกาลกินีเนี่ยก็เท่ากับเรือนนี้มีปัญหานะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองดีๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองเข้ากระเป๋าขวาออกกระเป๋าซ้ายนะจะเป็นลักษณะประมาณนี้ดาวพระอังคารเองที่อยู่ในราศีพฤษภนะครับก็จะเป็นในช่วงของ 1-7 เข้าเทสาตีฤกษ์นะครับซึ่งเป็นฤกษ์ คนหมู่มากนะครับวันที่8ถึงวันที่31เข้าภูมิปโรแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงวันที่27ถึง31ระมัดระวังหน่อยเกี่ยวเรื่องของการเงินการทอง นะครับการติดต่อนะครับในลักษณะต่างๆหรือการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะอันนี้ต้องระมัดระวังนะวันที่8ถึงวันที่14อันนี้ให้คุณเลยเข้านวางปู่เอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับต่อไปนะเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับดาวพระพุธเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดิน นะความอุ่นในบ้านความอุ่นในที่ทำงานอีกเรือนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในเรือนของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับเอาละนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิก่อนนะปัตตนิเนี่ยอยู่ในราศีธนูนะครับทั้งเดือนเลยนะครับว่าปัตตนิไปกัมมะกัมมะทับรักหรือถึงตัวเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองนะครับสามารถร่วมหุ้นร่วมทุนกับคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองนะครับยังร่วมกับญาติพี่น้องได้ด้วยนะครับเหตุผลก็เพราะว่าพันธุนะครับอยู่ในเรือนกัมมะกัมมะถึงตัวนะครับในลักษณะประมาณนี้ก็จะส่งผลนะให้ชาวราศีมีนนะครับสามารถร่วมหุ้นกับญาติพี่น้อง นะครับนะสามารถร่วมหุ้นกับแฟนนะหรือคู่สัญญาในการทำ ธุรกิจธุรกรรมหรือการก่อร่างสร้างตัวหรือเกี่ยวเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆถือว่าดีนะครับนะทั้งดาวพระอาทิตย์ทั้งดาวพระพุธเอง อยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยนะครับเราก็มีเกณฑ์ที่จะทำงานกับระดับหัวหน้างานเจ้าของบริษัทนะตามความหมายดาวของพระอาทิตย์นะครับภพเรือนอีกส่วนหนึ่งนะครับดาวพระพุธอยู่ในภพของกัมมะก็โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเจรจาต่อรองธุรกิจนะครับตามความหมายของดาวพระพุธเลข4นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับท้ายที่สุดก็วิ่งถึงตัวหมดเลยนะครับก็เลยส่งผลให้ชาวราศีมีนเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่สามารถหาคนร่วมหุ้นร่วมทุนนะครับทำนู่นทำนี่นะครับเพื่อก่อร่างสร้างธุรกิจของตัวเองก็ให้ดำเนินการราบรื่นในลักษณะต่างๆนะก็จะมีโอกาสเข้ามามากพอสมควรก็ยินดีด้วยนะครับดาวพระพุธเองนะครับ1ถึง8เข้าฤกษ์ฤทโธแห่งฤกษ์แปลว่าฤกษ์ขอคำว่าฤกษ์ขอนี่คือต้องเข้าหานะไม่ใช่ให้เขามาหาเรานะ คือเราเนี่ยต้องเข้าไปหาเขานะมีอะไรยังดีก็เอาไปนำเสนอเอาไปโปรโมทนี่เขาเรียกว่าฤกษ์ขอฤกษ์เข้าหานะครับถึงจะให้คุณกับดวงชะตานะครับวันที่9ถึงวันที่31เป็นฤกษ์มหัทโนแห่งฤกษ์นะครับซึ่งเป็นฤกษ์ของเศรษฐีใหญ่นะครับทำอะไรยังไงเนี่ยมักที่จะได้ผลตอบแทนที่มันคุ้มค่ากับค่าเหนื่อยของเรานะก็ฤกษ์เศรษฐีใหญ่ก็ถือว่าดี นะครับ วันที่20นะดาวพระพุธท่านเริ่มจะเดินถอยหลังนะครับช่วงนั้นก็อาจจะส่งผลให้ล่าช้านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจธุรกรรมการต่อรองการเจรจาอะไรยังไงนะครับบางทีจะนู่นนี่การขาดเรื่องของเอกสารไม่ลงตัวนู่นนี่นั่นก็เป็นอิทธิพลของฤกษ์นะครับเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาทำอะไรก็ขอให้มีเงินมัดจำไว้มั่งมีหลักฐานไว้มั่งเงี้ยอ่ะโอเคจะดีกว่านะครับนะต่อไปนะครับวันที่5ถึงวันที่8เข้านวังปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นให้คุณกับดวงชะตานะก็ยินดีด้วยนะครับนะสำหรับชาวราศีมีนในช่วงของเดือนนี้นะครับดาวอยู่ในเรือนกัมมะค่อนข้างจะเยอะก็ส่งผลให้เราเองเนี่ยสำเร็จสมหวังนะครับในลักษณะต่างๆได้มากมายมหาศาลนะก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะครับดาวพระศุกร์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน connection โดยแท้เลยนะเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะเอาละนะครับภพสหชะ นะเขาเรียกว่าสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะและเป็นอนุเกษตรสลับเรือนกับดาวอังคารย่อมให้คุณส่งผลให้ชาวราศีมีนเนี่ยประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการติดต่อประสานงานนะมีชื่อเสียงนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยจะอยู่นะครับในราศีพิจิกในช่วงวันที่1จนถึงวันที่7นะครับเสวยสมโนฤกษ์นะครับวันที่2ถึงวันที่4เข้านวัง นะครับ พิษสุนัขก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับนะเพราะเข้าพิษสุนัขก็เวลาจะเจรจาอะไรยังไงเข้าหาคนอะไรยังไงก็ต้องดูดีๆนะครับวันที่5ถึงวันที่7เข้านวางปูเอกอันนี้ให้คุณกับดวงชะตานะก็ถือว่าดาวพระศุกร์อยู่ตรงนี้เข้มแข็งนะครับเพราะว่าแลกบ้านแลกเรือนนะกับดาวอังคารแล้วเขาเป็นเรือนคู่มิตรกันด้วยนะก็ถือว่าโอเคอีกภพเรือนหนึ่งมรณะสุภะ นะครับคำว่ามรณะสุภะเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของเราอาจจะนะครับไม่ค่อยมีความสุขนะครับกับวิถีชีวิตของตัวเองในบางเรื่องนะครับนะเท่านั้นนะก็คำว่ามรณะสุภะบางครั้งก็อาจจะ ถูกคนเบียดเบียนนะในลักษณะต่างๆนะจุกจิกจุกจิกถ้าดาวพระศุกร์คุณเป็นกาลกินีก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง นะครับเพราะว่าเราเองอาจจะ เจอเรื่องจุกจิกวุ่นวายใจนะครับนะหรือไปขอให้เราอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือยืมเงินยืมทองนะหรือมีเรื่องยุ่งๆมาให้เราต้องนะครับคอยช่วยเหลือนะแต่ก็ไม่ได้เรื่องที่มันหนักหนาสาหัสอะไรนะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเล็กนะเป็นเพราะเคราะห์วงในไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับเพราะอีกภพเรือนหนึ่งมาดีอีกภพหนึ่งนะครับไม่ดีแล้วยิ่งเป็นอนุเกษตรสลับเรือนตรงนี้เดี๋ยวก็ถือว่านะครับอยู่ในจุดที่ยังคงให้คุณกับดวงชะตาอยู่นะก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะครับนะเอาล่ะนะครับตอนที่อยู่ในราศี นะครับพิจิกนะครับก็ส่งผลให้ดาวพระศุกร์ก็ต้องบอกว่าเข้มแข็ง นะครับอย่างที่ผมบอกไปดาวเขาแลกบ้านกันอยู่และอยู่ในเรือนคู่มิตรก็ถือว่าดีหลังจากนั้นก็จะย้ายเข้าไปในราศีธนูนะครับ นะในราศีธนูเนี่ยจะย้ายเข้าไป นะครับในวันที่8ถึงวันที่31เลยนะเวลาตี 2:48 เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสหชะไปอยู่ในเรือนของกัมมะก็ช่วงนี้จะร่วมงานนะครับกับเพื่อนฝูงกับคนสนิทได้ดี นะครับคำว่าสหชะกัมมะก็อาจจะออกสื่อบ่อยนะครับหรืออาจจะมีการในเรื่องโฆษณานะครับนะแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราเองอาจจะเข้าสังคมบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าสหชะกัมมะเนี่ยเขาเรียกว่าสังคมยังหมายถึงการสังสรรค์ได้ด้วยนะครับสหชะเนี่ยหมายถึงการสังสรรค์เกี่ยวเรื่องของธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไงของเรานะแล้วดาวอยู่ในเรือนกัมมะเยอะยังไงมันก็หนีไม่พ้นนะครับเกี่ยวกับวิถีชีวิตของเราในช่วงนี้ก็สัมพันธ์กับภพเรือนเยอะๆนะครับหลายอย่างแต่สุดท้ายก็เกี่ยวเรื่องของการงานนี่แหละถ้าเราวางแผนดีอะไรดีสุดท้ายก็ทำให้การงานเรามั่นคงในลักษณะต่างๆนะครับแต่ก็ถือว่าดีนะครับการที่สหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนกัมมะได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากคอย support กับวิถีชีวิตคอย support เกี่ยวเรื่องของการงานของเราได้ดีนะก็ยินดีด้วยนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่ง นะเขาเรียกว่ามรณะกัมมะบางครั้งก็อาจจะเบื่อนะครับบางครั้งก็อาจจะเซ็ง นะครับกับวิถีชีวิตบางสิ่งบางอย่างเนาะนะสำหรับคนที่มีดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีเนี่ยนะครับบางครั้งก็ไม่มีความสุขกับการทำงานในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่นะเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวสุนทรียภาพของโลกพอเป็นกาลกินีแล้วมาจากเจ้าเรือนมรณะในเรือนกัมมะลักษณะประมาณนี้บางครั้งฝืนใจทำ นะบางครั้งก็ไม่ได้อยากทำนะบางครั้งถูกบังคับอันเนี้ยออกแนวประมาณนี้นะครับก็ขอให้วางใจนะครับนะด้วยดาว ที่พฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนเนี่ยท่านเข้มแข็ง นะก็อาจจะเป็นแค่เบื่อเซ็งเท่านั้นเองนะเขาขอให้เรารู้แค่ว่าหน้าที่ก็คือหน้าที่เราก็ทำหน้าที่ของเราไปก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะแต่หลายๆคนนะครับเวลามรณกรรมะเนี่ยนะครับฝึกจิตปฏิบัติธรรมมองสัจธรรมความจริงของโลกได้ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับนะแต่เพียงแต่ว่าดาวศุกร์ท่านเป็นดาวโลกีไง นะเป็นดาวโลกีบางครั้งกว่าจะหลุดเนี่ยมันก็ต้องเสียสละพอสมควรเนี่ยนะครับก็ต้องโอ้โหตัดกิเลสกันแหลกเลยนะอะไรประมาณนี้นะครับแต่โอเคนะครับดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนของกัมมะก็ทำงานที่เกี่ยวเรื่องของการตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในลักษณะต่างๆโดยใช้ความรู้ความสามารถการเจรจานู่นนี่นั่นเข้าไปแก้ไขปัญหาเนี่ยคุณจะได้รับผลดีจากสังคมและคนหมู่มากเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเพราะดาวอังคารคุณเด่นมาก นะเพราะสุภาพไปสหชาติอยู่แล้วเพราะมีชื่อเสียงแล้วถ้าเกิดคุณทำงานดีด้วยตอบโจทย์ด้วยเนาะปังปุริเย่ได้ทั้งงานได้ทั้งเงินนะก็ถือว่านะครับยินดีด้วยนะครับนะดาวพระศุกร์ที่อยู่ในราศีธนู 1-18 เข้าทริโทเลิกขอเลิกเข้าหาคนนะครับ 8-10 เข้านวางพิษนาคระมัดระวังหน่อยช่วงนั้นเกี่ยวเรื่องของการงานอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นะครับ 16-18 เข้านวางปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับนะเอาละต่อไปนะเรามาดูกันต่อดาวพระเสาร์ยังคงเป็นลาภะให้ชาวราศีมีนนะลาภะก็แปลว่าโชคลาภความสำเร็จความโชคดีในลักษณะต่างๆพอเป็นเกษตรก็ส่งผลให้ชาวราศีมีนเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่สามารถพัฒนาช่องทางในการหาเงินนะครับหาทองในลักษณะต่างๆได้นะครับบางคนอาจจะเอาของมาขายในออนไลน์ก็ได้นะครับหรือบางคนเรียนรู้นะครับนะทักษะต่างๆเพื่อทำให้ตัวเองต่อยอดนะทำให้เรามีรายได้เสริมมากขึ้นจากงานประจำที่เราทำอยู่นะครับก็เป็นช่วงที่เราอาจจะคิดพิจารณาทำยังไงให้เงินทองมันงอกเงยนะครับให้มีเงินในบัญชีเยอะๆก็ได้นะครับแต่เราก็ต้องเรียนรู้นะเพราะดาวเสาร์เองเนี่ยท่านเป็นดาวขยันท่านเป็นดาวอึดนะท่านเป็นดาวอดทนนะทีนี้เราเองจะสำเร็จเนี่ยเราอาจจะต้องเรียนรู้นานหน่อยเพราะดาวเสาร์เป็นดาวยาวนานแต่ถ้าเกิดได้แล้วติดแล้วเนี่ยนะครับคุณก็จะแบบ กินยาวเลยนะครับในลักษณะประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีนะและยิ่งดาวพระเสาร์เองตอนนี้เข้าภูมิปาโลแห่งฤกษ์เข้านวางปูเอกเป็นฤกษ์ที่ดีที่สุดนะครับในรอบ30ปี นะกว่าจะกลับบ้านตัวเองได้30ปีเข้าภูมิปาโลแห่งฤกษ์เกาะนวางปูเอกอีกเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเฮงนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะคนที่ยังไม่มีช่องทางในการหาเงินหาทองก็นะครับรีบเรียนรู้รีบศึกษานะครับแล้วคุณก็จะสำเร็จนะครับต่อไปดาวพระราหูนะ ดาวพระราหูเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับแน่นอนวินาศอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยนะครับแล้วยิ่งดาวมฤตยูอยู่ด้วยอย่างนี้แล้วก็นะแล้วถ้าดาวอังคารเป็นกาลกินีก็จะมีปัญหาเรื่องเงินอย่างหนัก นะเงินเข้ากระเป๋าขวาออกกระเป๋าซ้ายนะครับนะขนาดเราวางแผนดีๆปุ๊บนะเราสามารถเซตระบบชีวิตเราได้ปุ๊บปรากฏอ้าวคนรอบข้างมาอีกนะไหนจะเป็นเพื่อนฝูงพี่น้องแฟนลูกเต้าโอ้โหนะสุดท้ายเงินกระจุดกระจอยล่อยหลอนะครับก็เป็นอิทธิพลนะครับของเนี่ยแหละนะพระราหูค้นทรัพย์ของแท้เลยนะสำหรับชาวราศีมีนยังไงเรื่องการเงินการทองพยายามอย่าให้ใครรู้ว่าเรามีเงินไหม นะ คือถ้าเก็บได้มากเท่าไหร่อ่ะ นะในลักษณะไม่ให้ใครรู้เนี่ยคุณจะมีเงินเหลือเยอะนะหรือเก็บลืมไปเลยหรือว่าเงินเดือนออกมาตั้งงบเลยว่าฉันจะเก็บให้ได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะแล้วต้องเก็บจริงตั้งใจจริงเนี่ยนะครับพระราหูก็จะออกฤทธิ์ออกเดชได้ไม่มากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาล่ะไม่มีการวางแผนปล่อยปละละเลยนะครับแล้วแต่โชคแล้วแต่วาสนาเนี่ย อันนี้ก็จะมีปัญหานะในกรณีที่คุณมีดาวอังคารปีนี้เป็นกาลกินีนะจะหนักอยู่ นะก็แก้ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระเสริมด้วยคาถาที่เกี่ยวเงินเนี่ยคาถาเงินล้านคาถาโชคลาภคาถาอะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยท่องไปเลยนะเขาจะทำให้เงินเราคล่องตัวมากขึ้นนะแต่ที่แน่ๆก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะผมได้ทำคลิปเกี่ยวดาวมฤตยูไว้นะใน12ราศีรวมเลยนะลองไปดู นะครับนะก็จะได้เข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับต่อไปนะครับดาวพระเกต นะดาวพระเกตเนี่ยอยู่ในภพสุภะก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนนะครับค่อนข้างที่จะประสบผลสำเร็จดีนะครับเกี่ยวเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะขออะไรมักที่จะได้โดยง่ายไม่ว่าเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะเพราะว่าดาวพระเกตเป็นดาววิญญาณ นะท่านจะตามเจ้าเรือนไปคือดาวอังคารซึ่งดาวอังคารเองอยู่ในภพสหชะอยู่แล้วนะเป็นดาวชื่อเสียงอยู่แล้วนะก็หาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทั่วๆไปนะครับที่คนนับถือนะไม่ว่าจะเป็นพระพุทธจารย์โตนะพระพุทธชินราชพระพุทธโสธรนะพระดังๆอ่ะนะได้หมดเลยถ้าเป็นเทพก็เทพพระ แม่รัศมีนะ พระพรหมพระพิฆเนศนะพระศิวะออกแนวๆเนี้ยได้หมดอ่ะนะเพราะว่าคำว่าสหชะนะครับกับคำว่า สุภะเนี่ยค่อนข้างที่จะเกื้อกูลกันนะก็ส่งผลให้ชาวราศีมีนอ่ะช่วงนี้ลิงก์ได้ง่ายขอได้ง่ายนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับส่วนดาวพระเกตเองเนี่ยนะครับ1ถึง24เข้าสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์กลางๆเนาะ25ถึง31นี่เข้าราชาฤกษ์เลยอันนี้ให้คุณนะครับ16วันที่6ถึง11อันนี้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะเข้าพิษสุนัขนะช่วงนั้นก็ไม่ควรขอนะ1ถึง5ดีเข้านวามปุเอก25ถึง30เข้านวามปุเอกนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนะก็ยินดีด้วยนะสำหรับชาวราศีมีนก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีดาวกองอยู่ในเรือนของกรรมะเยอะก็ทำให้สำเร็จสมหวังนะครับนะในหลายๆเรื่องนะครับนะเพราะว่าดาวอยู่ในเรือนกรรมะเยอะไงนะก็เลยค่อนข้างที่จะโอเคแหละนะก็ยินดีด้วยนะครับนะสำหรับชาวราศีมีนก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยววันนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบหรือสนใจเกี่ยวรูปภาพมงคลนะครับไปเสริมฮวงจุ้ยหรือรูปภาพไปตกแต่งบ้านในลักษณะต่างๆเนาะก็จะมีร้านต้นทองแกลเลอรี่นะครับที่สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับนะขอบพระคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก660นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660นะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ